เริ่มจากเรื่องเวลาเปิดปิดด่านที่ไม่ตรงกัน ที่บทความมองว่าอาจจะเหมือนเกมจิตวิทยานะคะ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยฝ่ายไทยเราเคยปรับเวลาเปิดด่าน
ครับ
ลดลงมาเหลือแค่ 8 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมง
อือหือ
โดยให้เหตุผลเรื่องความปลอดภัยไป แต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานทางกัมพูชาเขาก็ประกาศเวลาของฝั่งเขาบ้าง
ครับ ประกาศตามมา
ใช่ค่ะ เป็น 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น ซึ่งมันก็เหลื่อมกับเวลาของเราอยู่ชั่วโมงหนึ่งพอดีเลยค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งจุดที่บทความนี้เขาชี้ให้เราสนใจนะครับ คือเขามองว่าการกำหนดเวลาของกัมพูชาแบบนั้นน่ะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือแบบแค่ประสานงานกันคลาดเคลื่อน
อ๋อ ไม่ใช่เรื่องพลาดเหรอคะ
เขามองว่าเป็นการจงใจครับ เหมือนใช้หลักจิตวิทยากดดันฝั่งไทย
อืม
เขายังอ้างอิงไปถึงคำพูดของอดีตแม่ทัพภาคที่ 2 ด้วยนะครับ ที่เคยเตือนไว้เหมือนกันว่ากัมพูชาอาจจะใช้กลยุทธ์แนวนี้
ค่ะ
เพื่อสร้างความได้เปรียบเชิงสัญลักษณ์ หรืออาจจะทดสอบท่าทีของไทยอะไรทำนองนั้นครับ
อ๋อ ประเด็นเรื่องเกมจิตวิทยาที่ว่าเนี่ยก็น่าคิดนะคะ
ครับผม
ที่บทความเขาโยงไปว่า พอเกิดเรื่องเวลาเหลื่อมกันแบบนี้ แล้วท่านนายกสั่งให้หน่วยงานไทย เป็นฝ่ายเริ่มต้นไปเจรจา
ครับ ให้เราเริ่มก่อน
ใช่ค่ะ ให้เราไปประสานงานเพื่อให้เวลามันตรงกันเนี่ย บทความเขามองว่ามันอาจจะตีความได้ว่าเรากำลังยอมรับแรงกดดันจากเกมนี้หรือเปล่า
อืม เหมือนเรายอมขยับตามเขา
หรือทำให้จุดยืนที่เราเคยแสดงไว้ตอนแรก ดูอ่อนลงไปหรือเปล่า หรือที่บทความใช้คำว่า อาจกระทบศักดิ์ศรีของประเทศนะคะ
ครับ ถ้ามองในภาพใหญ่ขึ้น ตามแนวคิดที่บทความนี้นำเสนอนะครับ เขาชี้ว่าในเวทีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หรือเรื่องความมั่นคงเนี่ย
ค่ะ
บางทีการยืนหยัดในจุดยืนเดิม การนิ่งเฉย หรือที่เรียกว่าการไม่ขยับเนี่ย
การไม่ขยับ
ครับ มันอาจจะเป็นการแสดงพลังหรือความหนักแน่นที่เหนือกว่าการรีบเข้าไปดำเนินการแก้ไขก็ได้นะครับ
น่าสนใจค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องที่มันเกี่ยวกับภาพลักษณ์หรือเกียรติภูมิของชาติ ตามมุมมองของบทความนี้ การที่ไทยเป็นฝ่ายเริ่มเคลื่อนไหวก่อน ในสถานการณ์แบบนี้ก็เลยถูกมองว่าอาจจะเป็นการยอมถอยทางยุทธศาสตร์ไปก้าวหนึ่งครับ
น่าสนใจมากค่ะ แล้วบทความเขาตั้งคำถามต่อไปยังไงบ้างคะ จากมุมมองนี้
บทความเขาก็ทิ้งคำถามชวนคิดไว้นะครับว่าจริงๆ แล้วเบื้องหลังการตัดสินใจของท่านนายกที่สั่งให้รีบประสานงานเนี่ยมันมีเหตุผลหรือมีมุมมองอะไรอยู่เบื้องหลังบ้างที่อาจจะแตกต่างไปจากสิ่งที่บทความกำลังวิเคราะห์อยู่
อ๋อ ค่ะ
หรือว่าเป็นการมองข้ามประเด็นเรื่องเกมจิตวิทยาที่บทความเขาเชื่อว่ากำลังเกิดขึ้นอยู่
อะไรแบบนั้นคะ เข้าใจแล้วค่ะ สรุปก็คือบทความที่เราคุยกันวันนี้เขาแสดงความกังวลเกี่ยวกับการสั่งให้ไทยเป็นฝ่ายเริ่มประสานงานเรื่องเวลาเปิดปิดด่าน
ครับผม
โดยตีความว่าการกระทำของกัมพูชาอาจจะเป็นกลยุทธ์กดดันทางจิตวิทยา
ครับ ใช่เลย
แล้วก็ตั้งคำถามว่าการตอบสนองของไทยแบบนี้จะส่งผลต่อจุดยืน หรือที่เขาใช้คำว่าศักดิ์ศรีในเวทีระหว่างประเทศยังไงบ้างนะคะ
ถูกต้องครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็นำไปสู่ข้อคิดที่น่าสนใจส่งท้ายเหมือนกัน
ค่ะ
จากมุมมองในบทความที่เน้นเรื่องพลังของการไม่ขยับในบางสถานการณ์เนี่ย
พลังของการนิ่ง
ครับ มันก็ชวนให้เราลองคิดต่อยอดดูว่าในสถานการณ์อื่น ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระหว่างประเทศ หรือแม้กระทั่งเรื่องในชีวิตประจำวันของเราเอง
ค่ะ
มีครั้งไหนบ้างที่การเลือกจะนิ่ง หรือสงวนท่าทีไว้ก่อนเนี่ย อาจจะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า
อืม
หรืออาจจะเป็นการแสดงออกที่ทรงพลังกว่าการรีบตอบสนองในทันที
ก็น่าคิดนะคะ
อันนี้ก็เป็นคำถามปลายเปิดให้ลองไปขบคิดกันดูต่อครับ